ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเอาสายเมนนะครับ มามัดกับลูกหมุนก่อนนะนี่ครับ เงื่อนที่ใช้มัดนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แทงเข้าไปในรูหนึ่งทีครับ แล้วก็แทงอีกหนึ่งทีครับ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่นะครับ อย่าให้วงนะ เห็นไหม ผมจะเหลือวงไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็พัน 3-4 รอบก็พอครับ แล้วก็เอาปลายนะครับ ปลาย แทงเข้าไปในรูที่เราเว้นไว้ครับ เนี่ย แทงเข้าไปเลย เสร็จแล้วดึงเลยครับ จับ ปลายสองข้างนะดึง นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ ตัดปลายออกนิดนึง เหลือไว้นิดหน่อยนะครับ กันมันรูดนะ โอเค ขั้นตอนที่สองนะครับ เอาไม้บรรทัดนะ ไม้บรรทัดมา